ได้แต่ยิ้มอ่ะเพราะว่าพอพอเราเห็นทุกคนมาเราพอเห็นทุกคนแบบบางคนเราไม่รู้ว่าเขาจะมาด้วยหรือว่าแบบไม่ไม่คิดไม่ได้เจอนานอะไรเงี้ยพอเราเห็นเพื่อนๆอย่างตะกี้พี่มาริโอก็มาหลายๆคนก็มาพี่นิวก็มาอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันเป็น feeling ที่แบบเราทำได้แต่ยิ้มแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาจริงๆรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ที่สำคัญก็คือขอบคุณน้องที่มาด้วยครับ
เอ
เออ ดอกไม้มันชื่นใจไหมพี่เจมส์
เก่งเก่ง
ชื่นใจครับผม แต่คือแค่เห็นเขาก็ชื่นใจแล้วแหละ
เก่งมากภูมิใจแบบรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเขามากๆเลยอะไรเพราะว่าตอนที่ถ่ายคือเขาก็เหมือนมากลับมาเล่าให้ฟังตลอดว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะวาเลนไทน์วันปีนี้ได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้เป็นไร
ดอกไม้แล้วก็ได้เป็นขนมด้วย
ได้ขนมครับเป็นเป็นเป็นลูกอมครับผม
เป็นสิ่งที่เขาให้เนาะเป็นความรู้สึกดีๆหนูก็ happy หมดค่ะจริงๆไม่ให้ก็ได้ไม่ไม่ก็บอกเขาเหมือนกันว่าถ้าจะไม่ให้ก็ไม่ไม่โกรธโอเคเพราะว่าเพราะว่ามันเหมือนทุกวันมันก็สม่ำเสมออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
ไม่จำเป็นต้องเป็นวันนี้
ใช่แต่ว่าให้ก็ดีใจขึ้นอีกค่ะก็ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรอยู่แค่อยู่ด้วยกันทุกวันก็พอไม่ได้ให้เลยค่ะก็ก็รู้สึกผิดนิดนึงเหมือนกันว่าแบบจริงๆน่าจะหาของขวัญให้เขาเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยอยากได้อะไรไหมคะ
มีแต่การที่เขาอยู่กับผมแค่นี้ก็พอแล้วครับ อย่างที่ผมพูด
ลอกคำตอบ
ฮะ
ลอกคำตอบ
ไม่แต่อันนี้คือเรื่องจริงครับ เวลาเจอพี่ๆตลอดเวลาก็จะพูดอย่างนี้
อ๋อได้
แล้วพอพอน้องพูดก็มันก็ confirm ว่าแบบจริง ๆ มันเป็นแค่ moment ที่ต้องมีกันและกันแค่นี้เองครับผ่ม
ใช